แดงเดชยะฤทธิ์ ศ.เดชดำรงค์น้ำเงินวายุน้อยนุ้ยสี่มุมเมืองคู่ที่6นะครับหรือคู่ที่1มวยเด็ด789ไอ้แดงนี่ไม่เดินเสียเปรียบนะน้ำเงิน2-1ยก4นะยก4ยกนี้ถ้าแดงไม่เดินนี่แพ้แน่ ตัวก็ใหญ่ไม่ยอมเดิน ไอ้แดงก็กล้ากลัว ไอ้แดงโดนขาอีก รับเด้ ไอ้แดงกลัว น็อกเลยน็อกเลยน็อกแล้วน็อกแล้ว น็อกเลยน็อกเลยน็อกแล้ว น็อกเลยน็อกเลยน็อกแล้วน็อกแล้ว น็อกแล้วน็อกแล้ว วายน้อยชนะน็อกชนะน็อก ไอ้แดงมันกลัวว่าทิ้งตัวแล้วไอ้น็อกแล้วน็อกแล้วน็อกแล้ว น็อกแล้วน็อกแล้ว ไม่สู้ไอ้แดงไม่สู้
นอนไม่นอน
นอนเด้ นอนเด้นอนเด้ เออ เออเออเออแต่ใคร นอนไม่ได้นอนนอน ไม่นอนอีกไอ้แดง โอ้ยนอนเนี่ย โอ้ยพอแล้ว วายน้อยนุ้ยสี่มุมเมืองชนะน็อกยกที่4มันกลัวนะยก3แล้ว ลูกชายเดชดำรงนะฝ่ายแดง กระดูกไอ้น้ำเงินมันดีอ่ะต่อยบ้านนอกน็อกตลอด วายุน้อยนุ้ยสี่มุมเมืองชนะน็อกยกที่4นะครับเดชยฤทธิ์ ศ.เดชดำรงไปนะครับ